พี่น้องผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันทีผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที เพราะฉะนั้นพี่น้องครับก็ สู้เต็มที่ทำเต็มที่ถ้าพี่น้องยังสู้อย่างนี้ ผมไม่มีถอยครับ พี่น้องยังสู้ไหมครับ พี่น้อง พี่น้องอยากได้ผมกลับไปรับใช้ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเข้ากรุงเทพไหลเป็นแม่น้ำสีแดงเข้ากรุงเทพด้วยกันไหมครับ พี่น้องซ้อมไว้นะครับ เที่ยวนี้พี่น้องซ้อมกันไหลเข้ากรุงเทพเป็นแม่น้ำสีแดง แต่ถ้าเลือกเที่ยวนี้ ยังไม่ชนะ เที่ยวนี้ พี่น้อง เขายังแกล้งผมไม่เลิก ผมจะร่วมอยู่ในการไหลเข้ากรุงเทพไปกับพี่น้องครับ ให้ปฏิวัติก็ไม่ถอยครับพี่น้องอย่าถอย ถ้าปฏิวัติแล้วได้เจอกันแน่นะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กันนะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กันนะครับพี่น้องสู้ที่เมืองไทยผมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองนอกสู้กัน
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ฮักและเคารพครับ เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนผม ได้เขียนจดหมาย ถึงพี่น้อง แต่เก่งว่า ไม่ได้รับข่าวสารกันทั่วถึง มันก็วันนี้ก็เลยขอออกเป็นคลิปวิดีโอคลิป เพื่ออ่านอู้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่เป็นเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ ผม มาอยู่ ต่างประเทศเมิน ก็ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านเกิดเชียงใหม่ เพราะว่ามัน ก็ไม่ได้ไปหูไปหันไปเยี่ยมเมินละ แต่ก็เป็นห่วง ห่วงคนเชียงใหม่ อยากให้คนเชียงใหม่ มีความเป็นอยู่ที่ดี ได้สิ่งดีๆเหมือนตอนที่ผม เป็นนายกตอนไทยรักไทยเนาะ วันนี้ก็เลย มาย้ำแห่งคำว่า ผมฝาก เบอร์หนึ่งนายกอบจ พิชัย เลิศพงศ์อดิศรหรือก้อง อัน ผมก็เชียร์แก พอแกแวะมาหาผมที่ ดูไบตอนก่อนที่จะ ที่จะตัดสินใจนี่อย่างเนี้ย